นี่แล้วเจ้าป่านเจ้าจะได้เสียเงินให้ข่อยเราเพราะไงไอ้เจ้า
อะไร
อ่าเจ้าเมาบ่นี่
เอ้า ที่เราก็เมาเนาะหมอนี่
อ่า เอาบาน เจ้าสิเฮ็ดจังไดบานเอา
อะไร
เจ้าสิเฮ็ดจังไดบาน
เอ้าว่าก็ว่าไปเห็นตัว
อ่าเอาถอยออกบานถอยออก
เออ
ถอยออก
เอาเรียกอยู่บ่นี่
เอาแล้วเนาะ
เออเอาไป ท้ายหัวไปก่อน
เอาบัตรประชาชนเจ้ามา
อย่าง
เอาบัตรประชาชนเจ้ามา
นายสง่าปทุมวัน
บ่เขาจะเบิ่งบัตรประชาชนเจ้าอยู่คนบ้านไหน
มันชุบเกษมครับ
บ้านสุขเกษม
หกสิบสามครับ
มาเอา เอาบัตรประชาชนมา
อะไร
บัตรประชาชนมา
โอ้ยวัดนี่ยัง
บัตรประชาชนมาตัวนี่ผมก็สิถ่ายรูปไว้ตัว
โอ้ย
ไว้เจ้าเมื่อบ้านเลยเดี๋ยวไปผมสิไปนั่นไปบ้าน
อะไร โอ้ยกินเหล้าหรือกินนี่
ถ้าเจ้ากินเหล้าแบบนี้ตำรวจ เมาแล้วขับแล้วเจ้าเมาแล้วขับละ
ตำรวจสายบ้านนี่ อะไร
เมาแล้วครับ
ครับ
นี่นะมาใส่
ยอดขาประจำให้ยอดขาประจำคนนี้
อ่า
คุณยอดขาประจำ
โทรไปเลย แต่เมื่อคืนนึงงงมากบ่
เอาถอยออกถอยออก ถอยไป